ในทะเลมีคลื่นเล็กน้อยถึงปานกลาง
ข้างหน้าไม่น่าจะรอดน่าจะเปียกพอก่อนพอก่อน เดี๋ยวดูเขาก่อน
ข้างหน้ามีที่จอดรถขึ้นมา
คนนั้นก็เดินถึงหัวเข่าเลยนะ
นั่นน่ะ
แกเบี่ยงออกขวาหน่อยตามเข้าไปมันจะได้ไม่ตรงนี้มันต่ำ ใกล้ท่วมแล้วไปอีก เบาได้เบาไปเลยออกขวาหน่อยออกขวาเยอะออกขวาเยอะ ออกขวาเยอะๆ ตาอย่างนี้ลำเท่าไหร่ตา กี่หมื่นละตา
โอ้เดี๋ยวนี้ลำหลายตังค์
เหรออยากได้ใช้ที่บ้าน บ้านผมอยู่ริมน้ำปลูกบ้านอยู่ริมน้ำแต่มันไม่ท่วมเราอยู่กรุงเทพ ยายปีนี้อายุเท่าไหร่แล้วเนี่ย
จ้า
อายุเท่าไหร่แล้วปีนี้
แปดสิบกว่า
แปดสิบเท่าไหร่ครับ
แปดสิบสอง
โอ้ยแปดสิบสองอายุอายุเท่าแม่ผมเลยแม่ผมก็แปดสิบสอง อืมทำงานหนักนะยายดูแก่มากนะปีเนี้ย
ก่อนทำ
ทำอะไร แต่ก่อนทำอะไรยาย
ซื้อขวดเก็บขวด
อ๋อโอเคครับเดี๋ยวครับโอเคซื้อขวดเก็บขวดอย่างนี้ต้องให้ขายขวดแล้วนี่ทำอะไรอยู่อ่ะยายทำอะไรอยู่ขายขวด อ่าอ่าอ่านี่ผมให้ยาย สวัสดีครับ
จ้าจ้า โอเคจ้ะ
อ๋อบางคนเขาก็มารับให้กันใช่ไหม
เดี๋ยวก่อนน้ำไม่พอน้ำไม่พอครับ น้ำไม่พอ
น้ำไม่พอก้น
เดี๋ยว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 กำลังมาครับเดี๋ยวผมเอาเรือก่อนทางนี้ก่อน
รอน้ำก่อนยาย ก้นน้ำหมดนะ
잊고 살았던 게 너무 많은데 나를 포함한 모든 것들 우리 다시 돌아갈까 돌아갈까 우리 돌아보지 말자. 너무 많이 돌아왔나 돌아왔나.
ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็มาถึงอีกจุดหนึ่งแล้วนะคะ นั่นก็คือที่อำเภอเสนานะคะ ซึ่งระดับน้ำไม่เอ่อทำให้เราไม่สามารถเข้าไปได้นะคะ
รับข้าวแล้วรับตรงนี้เลย ไม่พวกเราก็กินก็ได้นะขนมปังอ่ะปะตุ๊ก นี่นี่ไปตรงนี้แม่ก็ได้ทีมงานก็กินได้นะ ไปเลย สังขยา
우리 돌아오지 말자. 핸드폰 속에 너와 나눴던 얘기들은 아직 남아. 꿈에서 깨어 아 꿈이 아니겠지. 꿈이었어도 나 헤어나오지 못했어. I don't wanna wake up, just wanna back up. 우리가 함께 했던 곳으로. 난 너무 슬퍼 눈을 가렸어. 아무것도 보지 못하게. 넌 아마 내가 아는 미화된 기억 속에서 나를 찾고 있겠지. 더 많은 것이 변해 우릴 갈라섰대도 난 변하지 않았어. You know what have I done to you? I wrote my life, but before I sent it, you were far away. This song can never end you. 이 노래를 듣게 된다면 이미 늦었어. This song can never end you. 아무 일도 없던 그대로. 음, 음, 음. 우리 다시 돌아갈까 돌아갈까. 너무 많이 돌아왔나 돌아왔나. 우리 다시 돌아갈까 돌아갈까.
너무 많이 돌아왔나 돌아왔나.
อืม และแล้วเราก็เดินทางมากลับถึงบ้านโดยสวัสดิภาพหลังจากเสร็จช่วยเหลือน้ำท่วมนะครับเป็นไงบ้างครับ เป็นไงบ้างครับมีความสุขทุกคนมีความสุขหลังกลับมาจาก โอเค นี่แหละครับ ทำไมอ่ะ กลับมาถึงบ้านโดยสวัสดิภาพแล้วกลับมาจากน้ำท่วมแล้วทุกคนเป็นไงสบายใจมีความสุขไหมครับ
ความสุขครับ